สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เครื่องออกกำลังกายค่ะ มีสองตัวนี้ช่วยได้มากเลย ไม่ต้องกลัวเหนื่อย ทำงานบ้านมาทั้งวัน มาเล่นตัวนี้ แล้วก็เล่นตัวนี้ เป็นยานอนหลับอย่างดีเลยค่ะ อากาศยามเย็น เหนื่อยมาทั้งวัน ทำแต่งานบ้าน ขึ้นมาดูต้นไม้ แล้วก็จะออกกำลังกายสองตัวนี้ คลายเครียดมากเลยค่ะ เวลาเครียดๆก็ขึ้นมาดาดฟ้า ขึ้นมาชมวิว นี่ค่ะ มองบ้านมองท้องฟ้า ผ่อนคลายยามเย็นค่ะ เห็นไหมคะ ลมเย็นมาอีกแล้ว น้องฝนก็จะมาอีกแล้ว รักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ้านอยู่สูงค่ะ เห็นไหม เงียบเหงามาก น้องฝนโปรยปลายมาเบาๆ ยามเย็นค่ะ